ครบรอบหนึ่งปีตำนานพศมหาสู่แพรรี่ อดีตพระนักเทศน์ขวัญใจโซเชียลที่ลาสิกขาบทออกมาจับอาชีพค้าขายออนไลน์สำหรับทิดเอกไพรวัลย์วรรณบุตรหรือแพรรี่โพสต์ข้อความติดแฮชแท็กครบรอบหนึ่งปีและตำนานสองพศ ย้อนกลับไปหนึ่งปีที่แล้วเมื่อวันที่สามกันยายนเป็นวันที่อดีตพระมหาสมปองและอดีตพระมหาไพรวัลย์เคยไลฟ์พูดคุยคู่กันขณะที่บวชภายในกุฏิส่วนตัวซึ่งในขณะนั้นมีคนเข้าร่วมชมการไลฟ์ของอดีตพศทั้งสองจนกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ถูกพูดถึงซึ่งต่อมาอดีตพศ ได้ตัดสินใจลาสิกขาโดยเมื่อวานนี้แพรรี่และสมปองได้กลับมาไลฟ์คู่กันระลึกครบรอบหนึ่งปีซึ่งมีแฟนคลับแห่ให้กำลังใจเข้ารับชมเป็นจำนวนมากต่อมาเพจ เฟซบุ๊ก ของแพรรี่ได้โพสต์ข้อความด้วยว่าสุขทุกข์อยู่ที่จิตใจมิใช่เสื้อผ้าอาภรณ์หรือแม้แต่จีวรที่เคยสวมใส่ค่ะที่สำคัญใดๆในโลกล้วนอนิจจังนะคะพระพุทธองค์ท่านสอนไว้อดีตเป็นเรื่องของเมื่อวานมีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เรากำหนดได้สิ่งใดล่วงแล้วสิ่งนั้นย่อมเลยผ่านไปสิ่งใดยังไม่มาถึงสิ่งนั้นย่อมยากจะคาดเดาความสุขเป็นเรื่องของวันนี้เท่านั้นและชีวิตที่เราเต็มที่ไปกับมันสวยงามเสมอราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่น้องชาวไทย แฮชแท็ก ครบรอบหนึ่งปี แฮชแท็ก ตำนานสองพศ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.